รัฐวัฒน์จัดให้
ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับสำหรับแฟนนางงามเวทีการประกวด Miss Grand Thailand 2020 จัดการประกวดและตัดสินเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2563 โดยการนำทัพของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลประธานกองประกวดและผู้ก่อตั้งการประกวด Miss Grand Thailand และ Miss Grand International ลิขสิทธิ์การประกวดนางงามที่เป็นของคนไทยอย่างแท้จริงนะครับซึ่งได้ทำกิจกรรมและก็เก็บตัวรวมถึงฝึกฝนฝีไม้ลายมือของสาวงามทั้ง 77 จังหวัดที่เข้าประกวด ทั้งในกรุงเทพมหานครและที่ต่างจังหวัดนะครับโดยสาวๆทุกคนนั้นได้พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อเตรียมพร้อมก้าวสู่การเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Miss Grand International ในปีหน้านั่นเอง โดยการประกวดในปีนี้ถือว่าแซ่บมากนะครับพร้อมเต็มโชว์ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมรูปร่างหน้าตาทุกคนจัดเต็มรวมถึงกองเชียร์ที่มากันแน่นณฮอร้อยไบเทคบางนา เพื่อลุ้นว่าใครจะเป็น Miss Grand Thailand คนที่ 8 ของประเทศไทยนะครับพร้อมยังคงคอนเซปต์สวยมั่นทันสมัยมีสมองพร้อมใช้และไวที่สุด นอกจากนั้นในปีนี้ก็ยังให้แฟนๆได้เกาะติดขอบเวทีของการประกวด Miss Grand Thailand ทางโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ Facebook ของ Miss Grand Thailand รวมถึงทางช่องวัน 31 อย่างใกล้ชิดอีกด้วย ในที่สุดนะครับเวทีการประกวด Miss Grand Thailand 2020 ก็ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว Miss Grand รองอันดับ 2 ได้แก่ Miss Grand นครศรีธรรมราชนะครับรองอันดับ 3 ได้แก่ Miss Grand เชียงรายรองอันดับ 4 ได้แก่ Miss Grand มุกดาหารโดยผู้ที่ครองตำแหน่ง Miss Grand Thailand 2020 ได้แก่น้ำ พัชรพร จันทรประดิษฐ์ครองมงกุฎเพชรมูลค่า 1,200,000 บาทสายสะพายเกียรติยศเงินสด 1 ล้านบาทคอนโดมิเนียมสุดหรูรถยนต์ 1 คันและก็รางวัลอื่นๆมูลค่ารวมกว่า 6 ล้านบาท ซึ่งทั้ง 5 คนนั้นจะได้โอกาสอีกมากมายจากเวทีการประกวด Miss Grand ในการเป็นตัวแทนสาวไทยไปร่วมประกวดในเวทีระดับแกรนด์สแลมของโลกรวมถึงปฏิบัติภารกิจขององค์กร Miss Grand ต่อไป
โอ้พี่หนูรู้สึกภูมิใจมาก หนูพูดได้คำเดียวว่า หนูมีต้นทุนที่ไม่เท่าคนอื่น วันนี้คำว่าพยายามมันไม่เคยฆ่าใคร เรามีต้นทุน ที่ไม่เท่าคนอื่นหนึ่งที่บอกไป หนูตัวไม่ได้สูงมาก ขนาดที่จะยืนอยู่ตรงนี้แล้วคนอื่นเห็น แต่หนูต้องทำยังไงเพื่อให้ได้มง หนูต้องสู้มากกว่าคนอื่น หนูเจ็บแต่หนูทน หนูคิดว่าที่หนูได้วันเนี้ย เขาเห็นความสามารถหนู ลูกอยากให้ทุกคนจำในแบบที่หนูเป็นแบบนี้ หนูไม่อยากเป็นแบบเหมือนคนอื่น หนูอยากให้คนจำในแบบที่เป็นตัวของหนูเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้นทุนที่ว่าไม่เท่าคนอื่นนอกจากเรื่องความสูงมีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเรา
ไม่ร้อง
ด้อยกว่าคนอื่นเขา
หนูมีปัญหาเรื่องการเดินค่ะ เพราะว่าเท้าขวาของหนูเส้นเอ็นเคยขาด ดังนั้นแล้วเวลาที่หนูใส่รองเท้าส้นสูง หนูจะเจ็บทุกครั้งที่ก้าวเท้าขวา ทุกครั้งที่พี่เห็นหนูยิ้มบน on the stage หนูบอกได้คำเดียวว่าหนูเจ็บ แต่หนูต้องยิ้มเพราะนั่นคืออนาคตของหนู หนูสู้เพื่ออนาคตของหนู มันไม่ใช่เพียงแค่มงกุฎพี่ มงกุฎมันซื้อก็ได้ แต่ตรงเนี้ยหนูรู้หลังจากนี้หนูจะมีอนาคตที่ดี หนูมาตรงนี้เพื่อมาเอาอนาคตที่ดีค่ะ
หนูคิดว่ายังไงเอาแบบ มัดใจกรรมการได้ว่าต้อง
ความเป็นตัวเองค่ะพี่ ความเป็นตัวเองมันไม่เฟกมันออกมาจากใจ และมันจะอยู่ตรงเนี้ยไปอีกนาน มันไม่ใช่อยู่แค่วันเดียวเหมือนที่หนูเคยบอกค่ะ
ความเป็นตัวเองของหนูคืออะไรบ้างอะคะที่บอกตัวตนเลย
จริงใจ หนูเป็นคนที่จริงใจ หนูบอกกับเพื่อนในทีมว่า ถ้าหนูไม่ติดเข้าไปใน top 5 จงดีใจในสิ่งที่คุณได้ เพราะยังไงแล้วอะถ้าคุณเข้าไปใน top 5 ใน 5 คนนั้นคือเพื่อนของหนู
อืม
หนูภูมิใจแล้ว
แล้วปีนี้แบบว่าเป็นแบบผิวสีทั้งสองคนจับมือกันเป็นไงบ้างตอนแรก
ฝาแฝดหนูค่ะ
ฝาแฝด จริงไหมแล้วตอนนั้นคุยอะไรกันไหมตอนนั้นคุยอะไรกันไหมครับ
หนูบอกว่าถ้าอินดี้ได้น้องก็โอเคเลยนะ ถ้าหนูได้หนูก็ คือเราทำงานด้วยกันปีหนึ่งอะพี่
อ่าฮะ
ดังนั้นแล้วว่า5คนอะ คือรักหมดเลยอะ
อืมน่ารักมากน่ารักมาก
ใช่ ขอบคุณค่ะ
อ่า
อินดี้ค่ะ
อินดี้เป็นไงบ้างอินดี้จับมือตอนจับ
อันนี้จับมือจับมือสองคน
ตอน
มือ
ลุ้นไหมตอนนั้น
จับมือสองคนก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยนี่มันคือจริงๆเราสองคนจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
เหมือนเราเห็นกันในกระจกอะพอมายืนจับมือหันหน้าเข้าหากันน่ะ
<laughs> เออ
มันเหมือนกันมากไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าตาเราสองคนนะเนาะแต่ว่าดีใจกับพี่น้ำก็
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าสมมงจริงๆเพราะว่าพี่น้ำตอบคำถามดีมากเดินทุกอย่างคือสู้จริงๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนั้นคิดไหมว่าเราก็มีสิทธิ์อาจจะเป็นเราก็ได้
หนูเชื่อว่าทุกคนตรงนี้คิดเหมือนกันหมดค่ะว่าเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ที่หนึ่ง
อืม
แต่หนูเชื่อว่าทุกอย่างก็ตัดสินไปอย่างถูกต้องแล้วทุกคนเห็นตรงกันหมดแล้วเนาะ
ค่ะ Thank you baby.
Yeah
อ่า
เพื่อนคนอื่นพัชชา
พัชชาพัชชา
เออติดจริงค่ะ
ค่ะ <laughs> วันนี้ก็เป็นนักกวาดบ้านอีกแล้ว <laughs> กวาดไป4ค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ที่วันนี้มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ยิ้มทำไม
เอายิ้มเฉยๆดีใจด้วยดีใจด้วย
แล้วก็ดีใจกับน้องทั้งสองคนด้วยที่แบบคือเมื่อวานเนี่ยมีการซ้อมด้วยนะคะ แล้วเขาก็ยืนจับมือกันจริง ๆ
เอาจริงเห
ใช
แล้วเรา
รอ
่คือ
ขนลุกมากเราบอกว่าเราเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราจะต้องได้เห็นภาพนี้อีกครั้ง
โอ
แล้วก็แบบดีใจกับน้องมากๆค่ะ
้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะที่แบบว่าวันนี้เนี่ยเราได้ทำงานร่วมกันแล้วเป็นทีมเดียวกันแล้วแล้วมาดูกันว่าผลงานปี 2020 พวกเราจะรังสรรค์ออกมาไม่ใช่แค่ความสวย แต่เราจะทำให้ทุกคนเห็นว่าองค์กรมิสแกรนด์ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่สวยอย่างเดียว เราจะทำให้ทุกคนเห็นมันดีกว่านั้น ใช่ค่ะ
ค่ะสีเราก็ดีใจค่ะจากนางงาม no name ที่ไม่มีใครรู้จักเลย วันนี้เราได้พิสูจน์แล้ว เราเอาความสามารถเราพิสูจน์ว่าเราทำได้ ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเวทีนี้คือไม่มีการล็อกไม่มีการอะไรเลย ก็ใช้ความสามารถล้วนๆถึงมายืนอยู่จุดๆนี้ได้ค่ะ
คิดว่าอะไรในตัวหนูที่มัดใจกรรมการให้เลือกหนูเข้ามาเป็นทีม Miss Grand Thailand ปีนี้ฮะ
ศักยภาพค่ะ ศักยภาพล้วนๆเลย ก็อย่างที่บอกนะคะ โบตัวเล็กแทบจะตัวเล็กที่สุดเลย แต่ว่าโบก็ใช้ศักยภาพที่โบมีแสดงออกมาทั้งหมด แล้วก็โบคิดว่าจุดๆนี้แหละค่ะที่สามารถมัดใจกรรมการได้ค่ะ
สำหรับน้ำปีนี้จะเตรียมตัวไปสู้ศึก international ยังไงบ้างคะ
ก็ต้อง step เดิน step เดิน step เดินแล้วก็มากกว่านั้นก็คือ represent เราก็ต้องเตรียมอีกหลายอย่างค่ะพี่หนูว่าคิดว่าตรงนี้พร้อมแต่คิดต้องพร้อมกว่านี้อีก เพื่อจะ represent Thailand ค่ะ
แล้วตอนนี้ทราบยังว่าตัวเองจะต้องไป
ที่ไหน
ประกวดที่ไหนประเทศไทยหรือว่าที่เวเนแล้วตอนนี้
ตอนนี้หนูคิดว่าเดี๋ยวต้องรอโควิดก่อนนะคะ
โควิดนะ
แล้วคนอื่นๆก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ส่งออกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่งออกด้วยเหมือนกัน
พร้อมยังไงบ้างอ่ะแต่ละคน
แต่ละคน
ก็มีความเตรียมพร้อมเต็มที่ค่ะ ก็นับตั้งแต่วันนี้ก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ รับรองว่าประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน
อ๋อ
ก็มารอดูกันว่าไปต่างประเทศจะไปกี่ใบนะคะกระเป๋า จะเตรียมไปกี่ใบ จะเป็นมิสเปลี่ยนชุดแค่ไหน แล้วก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันค่ะว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอน
ค่ะ
ค่ะก็จะบอกว่าตั้งแต่วินาทีที่เราได้รับมงเนอะก็เตรียมพร้อมแน่นอนค่ะ ชนะแน่นอนไม่แพ้ชาติใดแน่นอนเนอะมั่นอีกแล้วมั่นอีกแล้ว
มันอีกแล้วมันอีกแล้ว
ได้ลูก
ค่ะโบนัสก็คงเอา step ไปฟาดค่ะ อยู่นี่ฟาดแล้ว ไปก็คงฟาดยิ่งกว่าเดิมค่ะ
หมุน10 turn นะคะ
น้ำ
มิสลูกข่างเลย
แฟนหน่อยที่แบบติดตามเชียร์มาโดยตลอด
ก็มันไม่มีคำพูดไหนเลยนะคะ ที่มันบรรยายได้ เพราะว่าหนูโดนดึงเข้าไปในกลุ่ม Facebook ค่ะพี่ ซึ่งมีคนรักหนูทั้งที่หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้รักเราเพราะฉะนั้นแล้วว่าเขาให้คำแนะนำหนูทุกอย่าง ตั้งแต่วันแรกถ้าพี่เห็นว่าหนูเดินยังไง หนูบอกว่าทุกครั้งที่หนูเดิน on stage ทุกครั้งที่หนูอยู่ในกอง หนูทำเต็มที่ทุกวัน และพี่เขาบอกว่าหนูต้องเดินแบบไหน หนูต้องตอบคำถามยังไง ซึ่งทั้งหมดมันมีผลกับหนูในวันนี้มากๆ น้องก็ไม่หลอยเร่งเบื่อค่ะ ขอบคุณมากๆ ออกจากใจเลยนะคะ ออกจากใจก็จะไม่ลืมบุญคุณที่ทุกคนให้ ก็รักทุกคนค่ะ
รัฐวัฒน์จัดให้